เนาะรุ่งเรืองเนาะต่อนครรุ่งเรืองนาวาไปแล้ว
ครับ ครับเที่ยวนี้ก็ยังไม่แน่ครับเพราะคู่ที่ว่าจะแน่ๆก็เรียบร้อยไปแล้ว
เรือทั้งคู่ลอยลำ
เทียบแล้ว
เข้าเทียบทุ่นแล้ว
เห็นไหมครับเอาไว้ครับ
ครับก็ถือว่าไปลอดลอดไปเนาะ
ครับเดี๋ยวล็อกสามสิบก็เชิญนะครับล็อกสามสิบก็
ครับ
ครับผม
เชิญ
ในเที่ยว
เราสามสิบจะมีเยาวชนยโสธรนะ
ใน
ครับ
ครับจะพายกับเทพเรืองฤทธิ์ครับ
ครับในเที่ยวนี้เที่ยวที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ศึกสายเลือดครับ ศึกสายเลือดร้อยเอ็ดพบกับร้อยเอ็ดครับผม
ครับศึกร้อยเอ็ดกับเจอกับร้อยเอ็ดครับ
ครับผม
ร้อยเอ็ดเจอกันหนึ่งศูนย์หนึ่งได้ไหม
ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
เออ
เอาละครับ
เราเขาจะได้รู้ว่าเป็นสองจังหวัด
ใช่
ไม่จังหวัดเดียวกัน
แล้วก็ซุปเปอร์จิ๊บครับขึ้นไปครับกับสุวรรณหงษ์
ครับแล้วก็ให้เรือในประเภทสามสิบไปพายครับ
เยาวชนยโสธรกับเทพเรืองฤทธิ์ครับขึ้นไปด้วย
แล้วก็แม่เออไม่ไม่มีที่พูด
ไม่มีละแล้วก็กลับมาตีสิบอีกในล็อตที่สามครับ
สี่สิบแล้วครับสี่สิบแล้วครับสี่สิบ
ใช่สิง
พอเจ้าคุณทองอะไรนะแม็ดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
ครับ
รอบแรกนั้นเรือสี่สิบไปพายจะคายลำละหกเที่ยว รอบรองอีกสองเที่ยวเป็นแปดเที่ยว
ครับ
รอบชิงอีกสองเที่ยววันนี้ถ้าถึงชนะเลิศสิบเที่ยวครับ
ก็ไม่มากนะครับสิบเที่ยว
ขับพายไม่มากครับวันเดียวพายสิบเที่ยว
ครับ
ถือว่า
ไม่มากครับไม่มากครับ
ถือถือว่าซ้อมใหญ่ที่สุด
ครับ แต่ถือว่าซ้อมใหญ่พรุ่งนี้ไปพายห้าสิบห้าอีกสิบเที่ยว
จบ
ผมดูแล้วหลายๆลำต้องขึ้นไปพายเรือใหญ่ด้วย เออก็สนุกสนานกันแน่นอนครับ
คงคง ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะมาสองลำอยู่แล้วครับ
ครับผมว่าให้โอกาสเพราะว่าช่วงนี้นั้นสนามนั้นชนกันบานเบ้อเร่อเตอร์เลยหลายๆสนามครับมีโอกาสได้ชนกันครับวันนี้
ครับเต็ม วันนี้ไม่ต่ำกว่าสามสี่สนามนะวันนี้
ใช่ครับโดยเฉพาะแถวนครนายกแถวปราจีนบุรีโน่นแถวหลังสวนโน่น
ครับ อ่า เออนั่นนั่นไหม
แถวบัวหนองบัวระเวโน่น
นั่นมีทั้งเพ
ครับ
ให้
มีทั้ง
นะครับ
กำลังใจทีมเรือที่ผ่านเส้นชัยนะครับผมให้กำลังใจทุกๆท่านเลยครับผม
ครับหงฟ้ามหาราชเนาะ
ยินดี
ครับยินดีครับก็ถือว่าไม่เป็นไรครับเราต้องพายพบกันหมดครับในสาย
เอาคะแนนที่หนึ่งที่สองเข้าไว้
ครับไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ครับผมก็ไม่คงจะไม่หนักหนาสากันครับนะครับเช็คคะแนนได้ดีแล้วกัน
ครับ ครับก็ดูครับถ้าคะแนนยังไงก็ บอกบอกกันบ้างครับบอกกับตอเติ้ลได้ เนาะมาคุยกันได้ครับ
ครับ ครับครับเพราะว่ามันจะได้ลดภาระ
เออ
เขา
เที่ยว
ครับ
บอกว่า
ลงไป
พอบ่ายๆอย่างนี้
เป็นยังไงพี่
ผู้ผู้จัดการเรือบ่ายๆอย่างนี้คิดอะไรไม่ออกบอกต่อเติ้งเลยครับ
ใช่บอกได้เลยครับเนาะ
ไม่ต้องอายครับเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าคนดูเยอะแยะ
โอ้ยคนดูเยอะไม่เป็นไรครับขอบคุณทีมเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเนาะ
โอ้โห เออ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วนี่ไม่ชอบฝนครับ
ครับ
เมื่อเช้าโดนฝนก็หน่อยไม่พายไม่ออกเลย
แต่พอพอบ่ายๆมาผลหายไปไง
เออ บ่ายๆฝนหายกันนั่นแหละคว้าแต้มแล้ว
เออ แล้วพี่ก็ยัน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ตะเคียนแก้วกลางวันนี่กินกับอะไรกินแกงอะไรครับ
อ้าวทำไม
ครับลอยลำยังพี่ออสหน่อยเข้าเทียตุนแล้วนะ
ก็ อยากจะกินด้วย
อ๋อแรงดี
ชัก ชักชักเริ่มหิวแล้ว
<laughs> เอาผลไม้ไหมพี่ทางนู้นมีมาหลงบ้างไหมอะไรหลงบ้างเออขนมแล้วกันเอาขนมแล้วกันเออ
ไม่ไม่มี
ออก
ออกออกออกมาแล้
ครับดูที่ว่าเที่ยวนี้ศึกร้อยเอ็ดครับดูที่ว่าจะล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในนามว่าต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาครับดูที่ว่าต่อแจ้งรุ่งเรืองนครนาวาใส่เสื้อสีแดงแดงอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งกันนี้แต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ธรรมเนียมครับดูที่ว่าเจ้าแม่ธรรมเนียมร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกระโดดครับเหลือดังเลยจากร้อยเอ็ดด้วยกันครับดูที่ว่าร้อยเอ็ดเที่ยวนี้ร้อยเอ็ดเหนือหรือว่าร้อยเอ็ดใต้จะหนีได้หรือไม่ได้ในเมื่อต่อแจ้งต่อแจ้งนครรุ่งเรืองย่องน้ำแดงเริ่มเปิดในภายเริ่มเปิดในภายออกมาก่อนแต่เจ้าแม่ธรรมเนียมไม่ไว้ใจแล้ว
เอาละครับธรรมเนียมมาบอกแล้วว่าประสบการณ์มันสอนเมื่อกี้พาท่าไปเที่ยวนี้ไม่ยอมแล้วครับพอออกเรือได้ใส่เต็มที่เลยมีเท่าไหร่ใส่หมดมีเท่าไหร่ใส่หมดพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ก็ใส่หมดไม่สนใจกันแล้วธรรมเนียมไม่สนใจแต่ระวังนะครับต่อเจริญแจ้งนั้นต่อเจริญแจ้งนครนั้นไม่ธรรมดาครับเริ่มเปิดไปพายไล่อักมาได้เปิดไปพายไล่อักมาหัวพายฉันเปิดหัวพายจะเปิดจำหัวจำหัวจำหัวไล่ตามแล้วไล่ตามกอดคอแล้วเว้ยไล่ตามกอดคอแล้วเว้ย
กอดแล้วไว้กอดไว้ต่อรุ่งเจริญนครเริ่มจะกอดแต่เจ้าแม่ธรรมเนียมบอกว่าไม่อยากจะพลาดท่าเสียทีหนึ่งเดียวเริ่มจะกอดแล้วต่างคนต่างจับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปว่าแล้วต่อรุ่งเจริญต่อรุ่งเลยต่อรุ่งเลยจะแตงได้หรือไม่ต่อรุ่งเลยจะแตงแล้วจ้า
ต่อลุงจะต่อลุงจะจะแซงได้หรือไม่ครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแซงได้หรือไม่ได้แซงมาเล็กน้อยแล้วแซงมาเล็กจะไม่ทำเยี่ยมจะไม่ทำเยี่ยมไม่ยอมจะไม่เยี่ยมไม่ยอมต่อแจ้งเจริญเรียบร้อยเข้า
หัว
เข้า
เส้น
ใช่
ชัย
ทันหรือไม่ทันไม่แน่
ผ่านไหม
รอผลการตัดสินจากกรรมการครับ
ครับผลการตัดสินล่องน้ำแดงครับ ล่องน้ำแดงครับต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาเป็นฝ่ายชนะครับ
ครับก็เป็นนั้นว่าชนะไปทั้งสองเที่ยวเนาะอ้าว
ไม่ทันครับ โอ้ยนำมาตลอดนะครับ
เดี๋ยวเหลืออีกสองเที่ยวสุดท้ายก็กลับไปเจอกับ ครับสิงห์
ครับ
สิงห์ทองใสจะไปเจอกับหงฟ้ามหาราช
สิงห์ตรงใสลำหนึ่ง เออก็เจอหงฟ้ามหาราชอีกลำหนึ่ง
ครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วก็จะไปเจอกับธิดาหอมไก่เจ้าแม่ทำเนียนก็จะไปเจอซุปเปอร์จิ๊บ
ใช่ เอาโห
สกลนาว
เจอเจอของดี